สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจในระบบโซล่าร์เซลล์นะครับ วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูวิธีการต่อตัววงจรตัดต่ำนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีอยู่2ชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวแผงควบคุม ตัวนี้เป็นระบบ12 ถึง 36 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้ตัดแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น Solid State Relay ครับ ตัวนี้รับแรงดันที่3 ถึง 32 โวลต์ครับ ตัวนี้ เป็นแบบฝั่งตัด AC นะครับ ตัวนี้ฝั่งตัด AC หลังอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ จะมีส่วนประกอบนะครับ วิธีการก็คือตัวนี้จะเป็นตัวรับไฟจาก DC เพื่อจะมาเลี้ยงที่บอร์ดเราก็จะตั้งค่าเพื่อที่จะไปสั่งให้รีเลย์ทำงานครับ นอกจาก2สิ่งที่เป็นวงจรตัดต่ำกับ Solid State Relay ตัวนี้แล้วนะครับรีเลย์ตัวนี้แล้ว เราก็จะมี charger นะครับ charger นะครับ ตัวนี้ charger แล้วก็ต้องมีเบเกอร์นะครับมี charger มีเบเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เบเกอร์นี้ผมก็จะทำการตัดแค่ตัวนี้ก็จะเป็นของแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้ผมก็จะกำหนดให้เป็นของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับของแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นของโซลาร์เซลล์นะครับก็แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก่อนอื่นที่จะไปว่าถึงวงจรตัดต่ำตัวนี้ เดี๋ยวผมมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามเกี่ยวกับเบเกอร์นะครับเบเกอร์กี่แอมป์บ้าง สายขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไปมาก เพราะว่าบางครั้งเราจะกำหนดไปไม่ได้ เพราะว่าแล้วแต่เราใช้งานนะเวลาเราไปประกอบเนี่ย เราใช้งานหนักๆ เราก็ต้องใช้สายเบอร์ขนาดใหญ่ๆหน่อย แต่ของผมในตอนนี้ผมใช้อยู่ที่เบอร์ขนาดเบอร์ 4 นะครับ ขนาดเป็นขนาดเบอร์ 4 square mil นะครับ สีอะไรก็ได้ครับ หลักๆก็ขอให้ดำมีดำไว้เป็นตัวเป็นลบไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่หลงแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ทีนี้ เบเกอร์ ปกติผมจะใช้อยู่ที่ถ้าเกิดมาจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเกิดเรามีอยู่ที่ประมาณ30 แอมป์32 แอมป์นี้เราก็ใช้32 แอมป์ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีก็เอาสัก60 แอมป์ก็ดีครับตัวนี้เพราะว่าบางครั้ง ถ้าเกิดเราใช้แผงน้อยแผงเบอร์สัก100 วัตต์150 วัตต์นี้เราใช้32 แอมป์ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้แผงตั้งแต่3แผง4แผงขึ้นไปเราก็ต้อง ขนาดแอมป์ก็ต้องให้สูงๆหน่อยนะครับส่วนแบตเตอรี่ถ้าเกิดเราใช้ก็เป็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟเยอะๆ เราก็ควรใช้ตั้งแต่ เยอะๆเหมือนกัน30 แอมป์ขึ้นไปนะครับ จะให้ใช้งานดีถ้าใช้โหลดหนักๆก็ปี100 แอมป์60 แอมป์100 แอมป์150 แอมป์ไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราจะใช้งานโหลดหนักๆนะครับ ขนาดสายจากแบตเตอรี่ ไปที่อินเวอร์เตอร์ขอให้เป็นเส้นที่เบอร์ใหญ่ๆให้มากๆนะครับเบอร์ใหญ่10 16 square มิลอย่างนี้นะครับ จะดีมากๆเลยแล้วระยะก็ให้สั้นๆอย่าให้ยาว ร่นระยะระหว่างแบตเตอรี่กับ ชุดพวกนี้ให้ใกล้กันที่สุดนะครับ ทีนี้มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ว่ามีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะ นะครับบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจบางท่านก็อาจจะมีการตำหนิไม่เป็นไรนะครับตำหนิคือเป็นสิ่งที่ดี จะได้เอาไปปรับปรุงนะครับ ก็คือบางท่านเนี่ยจะถามผมว่า ไอ้ที่เข้าอ่ะจากแบตเตอรี่สมมุติว่าตัวนี้ switching ตัวนี้ผมสมมุติขึ้นมาเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มาเนี่ยปกติแล้วหลักการที่ถูกต้องก็คือเราเข้าที่หัวเบรกเกอร์นะครับเราจะมาเข้าที่หัวเบรกเกอร์แบตเตอรี่มาเข้าปุ๊บตรงนี้ นะครับ จ่ายออกไปเพื่อจะไปหาที่ charger นะครับ ป้องกันไว้ นะครับ แบตเตอรี่นะครับพูดถึงแบตเตอรี่ก่อนนะครับตัวนี้ ทีนี้จากแผงมาเข้าหัวเหมือนกัน จากใต้ตูดแผงไอ้ตูดเบรกเกอร์ก็จะไปเข้าที่ charger เหมือนกันนะครับ ทีนี้ บางท่านก็ถามว่า ทำไมผมถึงเอา แบตเตอรี่มาเข้าที่หัวเบรกเกอร์พอเข้าหัวเบรกเกอร์นี่ก็คือถูกต้องแล้วทำไมจะต้องเอาจากหัวเบรกเกอร์ตรงนี้ ไปเข้าที่ charger ทำไมไม่ผ่านตูดเบรกเกอร์ อันนี้ผมมี เหตุผลที่ผมจะ บอกนะครับก็คือ เราต้องมาทำความเข้าใจกับเบรก charger ตัวนี้ก่อนทุกๆเกือบจะทุกรุ่นนะครับ charger นะครับ charger เขาเนี่ย เขาจะรับ ไฟจากแบตเตอรี่ก่อนอันดับแรกเลยเขาจะรับไฟจากแบตเตอรี่ก่อนเสมอ เพื่อที่จะอ่านค่าว่าแบตเตอรี่ที่เราต่อมาเป็นระบบ12โวลต์หรือ24โวลต์เมื่อเขาอ่านค่าได้เรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะส่งผ่านไปที่ แผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ก็จะชาร์จลงมาในระบบที่แบตเตอรี่เราต่อไปเราต่อ12ตัวนี้เขาก็จะสั่งงานให้ charger ที่ระบบชาร์จที่12ต่อแบบ24ก็จะชาร์จแบบ24นะครับแต่ทีนี้ ที่ผมเอาใส่ข้างบน เหตุผลก็คือ ส่วนมากแล้วคนจะลืม ตัวผมเองลืม ถ้าเกิดเราไปเข้าตูดเบรกเกอร์ปุ๊บมาเข้าปุ๊บ แบตมาเข้านี่ออกนี่มาเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับยังไม่เปิด เอาไปก่อน แผงมาเข้านี่ออกนี่ปุ๊บ มันคู่กันอยู่แล้ว บางคนไม่รู้ครับมาถึงใส่เลย เอาแผงดันขึ้นมาเลยแผงดันขึ้นปุ๊บมาตรงนี้ มีผลอะไรไหมครับ มีผลนะครับก็คือ charger ยังไม่ได้อ่านค่าเลยยังไม่ได้จับเลยว่าแบตเตอรี่กี่โวลต์ แบตแผงสมมติว่าแผงเราเป็นแผง300วัตต์ ระบบ36โวลต์ก็คือ24โวลต์แหละมาเลยชนเลยปึ้งเลยถ้าเกิดตัวนี้ กันไฟไม่ดีรับไฟไม่ดีระเบิดนะครับพัง ถ้าเกิดรับดีๆเราทำบ่อยๆเป็นนิสัยยกแต่แผงขึ้นก่อนไม่ยกแบตเตอรี่ขึ้น สักวันตัวนี้ก็พังนะครับสาเหตุที่มันพังก็เพราะ เรายกแผงขึ้นก่อนจริงๆแล้วหลักการใช้งาน ระบบ โซลาร์เซลล์ charger เนี่ยราคาถูกๆทั่วๆไปเนี่ย เมื่อเราต่อแบตเตอรี่เข้าหัวออกล่างมาเข้าที่ charger จากแผงมาเข้าหัวออกล่างเข้า charger นะครับ เราจะต้องยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นก่อนเสมอนะครับ ที่ผมต่อข้างบน เพราะผมป้องกัน ไม่ให้ หลงลืม พอต่อเข้าข้างบนปุ๊บใช่ไหมครับมาเข้านี้ตรงนี้เราอาจจะไปต่อไปใช้ ที่อินเวอร์เตอร์ก็ได้ นะครับเราจะยกตัวนี้ขึ้นไปที่แต่ตัวนี้ที่มาเบิ้ลตรงนี้เลย พอสายแบตเตอรี่มาเข้าข้างบนปุ๊บ บวกลบเข้าปุ๊บแล้วก็มาเบิ้ลออกไปเลยเบิ้ลออกจากหัวมาเข้าที่ charger เลยพอผมต่อแบตเตอรี่ปุ๊บผมต่อปุ๊บเข้าไป charger ทำงานเลยไม่ต้องพะวงว่าจะหลงจะลืมว่า ผมยกเบรกเกอร์ตัวไหนขึ้นก่อนดีเพราะส่วนมากแล้วคนที่ถามผมมาก็คือเขาไม่รู้แหละว่าสาเหตุที่ผมทำงั้นเพราะอะไร เวลาบอกทำไมบอกให้เข้าข้างบนออกข้างล่างนะจริงๆแล้วหลักการมันต้องเป็นอย่างนั้นครับก็คือเข้าข้างบนเบรกเกอร์ต้องออกข้างล่างไปใช้งานครับ แต่ทีนี้ผมป้องกันเฉยๆนะครับ สำหรับท่านที่คอมเมนต์เข้ามา ดูคลิปนี้แล้วคงเข้าใจนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องระบบวงจรตัดต่ำของเรานะครับทีนี้นะครับ เอาตัวนี้ไว้ก่อน เบรกเกอร์ไว้ก่อนนะครับทีนี้เราจะมีอินเวอร์เตอร์นะครับมีอินเวอร์เตอร์เข้ามาแล้วทีนี้อินเวอร์เตอร์เข้ามาแล้ว อินเวอร์เตอร์นี้ก็คือจะมีบวกลบนี่แหละเรารู้แล้วแหละไปเข้าที่แบตเตอรี่กี่โวลต์กี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ ทีนี้ปุ๊บ ทั้งหมดมันมีอยู่6ช่องเราจะได้ไฟไปเลี้ยงบอร์ดตรงนี้ได้จากที่ไหน นะครับ บอร์ดตัวนี้ ไอ้บอร์ด M อะไรเนี่ย M609 เนี่ยครับไอ้บอร์ด M609 ตัวนี้ เราจะ ได้ไฟไปเลี้ยงมันที่ไหนเราก็เอาจาก นี่นะครับ charger มันจะมีอยู่ ช่อง2ช่องแรกแผง2ช่องต่อมาก็เป็นแบต2ช่องสุดท้าย ก็จะเป็น ไฟ ตามที่เราต่อแบตเตอรี่12 24ก็ว่าไป นะครับเราก็ต่อจากช่องนี้ปุ๊บเลยบวกลบ ปุ๊บเลยครับลิงก์มาเข้าที่นี่ นะครับมาเข้าที่บอร์ด ฝั่ง in volt นะครับตัวนี้บวกลบก็ดูสัญลักษณ์ไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น out volt นะครับ บวกลบเหมือนกันออก ไปจ่ายที่รีเลย์ครับ ที่รีเลย์ตัวนี้รีเลย์ตัวนี้เขาจะรับตั้งแต่3ถึง32โวลต์ DC นะครับ ก็บวกลบก็ว่ากันไปนะครับส่วนข้างบน ถ้านี่ไปแล้วถ้าเรา มันเป็นก็เหมือนสวิตช์ตัวนี้ก็เหมือนสวิตช์เราเปิดปิดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับตัวนี้สวิตช์ แล้วสายตัวนี้จะมาจากไหนก็คือมาจาก โหลด ของอินเวอร์เตอร์นะครับจากปลั๊กครับ ปลั๊กนะครับ ปลั๊ก พอเราปลั๊กเสียบปุ๊บ มันจะมีสายมา2เส้นใช่ไหมครับ สายมา2เส้น เส้นหนึ่งเส้นใดเส้นหนึ่ง เราตัดมาเข้าที่นี่ เส้นหนึ่ง สมมติว่ามีสายอยู่สองเส้นนะครับเนี่ยสมมติว่ามีสายอยู่2เส้น อันนี้ผมจะสมมุติให้ดูนะครับ ดำแดง นะครับ ผมจะ นี่ให้ดูดำแดง ลองให้ดูเลยนะครับ ก็สมมุติให้ดู สมมติตัวนี้ นะครับ สายที่มาจาก อินเวอร์เตอร์2เส้นมันก็จะเป็น2สาย2เส้นอย่างนี้สมมติว่าเราเสียบปลั๊กใช่ไหมครับเสียบปลั๊กปุ๊บมา2เส้นปุ๊บเลย ไอ้เส้นดำเนี่ยเราวิ่งยาวเลยเราไม่ต้องตัด เส้นดำเนี่ยเราวิ่งยาวเลยไม่ต้องตัด ส่วนเส้นแดงเรามาวกเข้าที่รีเลย์ตัวนี้นะครับเข้ารีเลย์ตัวนี้ แล้วก็อีก เส้นหนึ่งเราก็มาต่อเข้ารีเลย์เส้นนี้เหมือนกันก็คือพูดง่ายๆก็คือเส้นเดียวกันสมมติว่าเส้นเดียวกัน นะครับเส้นเดียวกันเรามาตัดกลางแล้วก็เอาตัวนี้มาเอารีเลย์ตัวนี้เป็นตัวคั่นเฉยๆอย่างนี้นะครับ คั่นอย่างนี้เฉยๆ ส่วนเส้นดำก็จะวิ่งยาวไปเลย สองเส้นนี้ก็จะเข้า ปลายนี้ก็จะเป็นปลั๊ก เสียบปลั๊ก นะครับเส้นดำนี้ก็จะวิ่งไปที่ปลั๊กเลยวิ่งไปใช้งาน คู่กับเส้นแดงเส้นนี้นะครับ คู่กับเส้นแดงเส้นนี้ นะครับ ตัวนี้ เส้นแดงเส้นนี้ที่ออกก็จะเส้นดำเส้นที่เราไม่ตัดมันก็จะมาเป็น2เส้นตัวนี้ก็เหมือนกับสวิตช์ ตัวหนึ่ง สวิตช์จะทำงานก็ต่อเมื่อ บอร์ดตัวนี้สั่งงานนะครับ ไฟ 12 โวลต์เลี้ยงมาเลี้ยงที่นี่ปุ๊บ เราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่การเซตค่าจะทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อวิธีการเซตค่าให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กก่อน ครับ สมมุติ switching ตัวนี้นะครับเป็น แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ 13.8 นะครับ สมมติว่าแบตเตอรี่เรามีแรงดันอยู่ที่ 13.8 13.7 นะครับเราจะให้มันตัดต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้เราจะตัดต่ำอยู่ที่ 11 นะครับ แบตเตอรี่เราถ้าเกิดต่ำกว่า 11 เนี่ย ตัวนี้จะตัดการทำงานทันทีนะครับ นี่อย่างดูอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะทำงานแล้วนะครับ state relay ตัวนี้ก็จะทำงานแล้ว นะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับ ครับ มีไฟโชว์สถานะ เรียบร้อยนะครับ สีแดง นะครับ มีไฟโชว์สถานะเรียบร้อยเป็นสีแดงแล้วนะครับ นี่ก็คือ ตอนนี้ก็ยังทำงานปกติ ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์เราก็จะเข้านี้เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ พูดง่ายก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์อัตโนมัติ นะครับ สั่งตัดการทำงานต่อการทำงานด้วย บอร์ดตัวนี้นะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ ก็คือมา2เส้นอย่างที่ผมบอกไป เข้านี่เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็ตรงไปที่หลอดไฟเลยที่เราใช้งาน อีกเส้นหนึ่งก็ไปที่หลอดไฟ เวลาตอนนี้ต่อมันก็จะทำงานนะครับ อันนี้ผมจะไม่ทำให้ดูตรงนั้นนะครับ จะมาดูวิธีการตั้งค่านะครับ อันดับแรกนะครับ เราตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ เรากดดู ตอนนี้เขาตั้งไว้ที่อยู่ที่ 10 มาจากโรงงานนะครับ เราต้องเพิ่มเป็น 11 นะครับ มันต่ำเกินไป นะครับ เรากดแช่ไว้ จนไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบปุ๊บ ตัวนี้เป็นบวกนะครับ ตัวนี้เป็นลบ เราก็ นะครับ ดูนะครับ อันนี้พอกระพริบเราเริ่มบวกเลยนะครับ ครับ เราเอาที่ 11 นะครับ ตัวนี้ ตั้งที่ 11 ถ้าเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ตั้งที่ 11 ถ้าเป็นระบบ 24 โวลต์ตั้งอยู่ที่ 22 ตัวนี้ส่วนปุ่มนี้เป็นของอะไรนะครับ เป็นของอะไร เดี๋ยวเราดูอีกทีนึง เรากดดูอีกทีว่าค่ามันจับไว้หรือยัง มันตั้งค่า มัน save ไว้หรือยังนะครับ ครับ save ไปเรียบร้อยแล้วที่ 11 นะครับ ตัดอยู่ที่ 11 ทีนี้เราไปดูฝั่งซ้ายมือ ตัวนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นฝั่งที่จะมาต่อ แบตเตอรี่จะมาต่อเมื่อที่เท่าไหร่นะครับ ที่มาจากโรงงานก็คือ 2.0 เราไม่เอามันเยอะไปนะครับ เราก็กดไว้เหมือนเดิม กดให้แช่ไว้ให้กระพริบกระพริบเราก็ ลดนะครับ ตัวนี้ลดให้เหลืออยู่ที่ 1.5 แล้วแต่เพื่อนๆอาจจะ 1 ก็พอ อยากให้มันทำกลับมาทำงานเร็วก็ 1 ทีนี้ทำไมเราจะรู้ว่าแบตเตอรี่จะมาทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คือตัวนี้ 11 ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ 11 ก็คือต่ำที่ 11 โวลต์ ทีนี้กลับมาต่อที่ 1.5 โวลต์ก็คือหมายถึงเอามาบวกกัน 11 กับ 1.5 มาบวกก็เป็น 12.5 เมื่อ 12.5 โวลต์เขาก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม เมื่อแบตเตอรี่มีการชาร์จมีอะไรเรียบร้อย ทุกอย่างชาร์จมาหมด เขาก็จะกลับมาทำงานอยู่ที่ 12.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เดี๋ยวเราจะปรับดูว่าเวลาปรับที่ switching เนี่ย ผมจะปรับลง นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะปรับลงนะครับ ครับเหลือ 11 แล้วนะครับ 11 11 มันจะตัดไหม ครับพอต่ำกว่า 11 เขาจะตัดทันที พอตัดปุ๊บ ไฟที่รีเลย์ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานแล้ว ก็คือสวิตช์ตัวนี้จากกันแล้วนะครับ จากกันแล้วไฟก็จะไม่จ่ายไปที่หลอด ไม่จ่ายที่โหลด แบตเตอรี่เราก็จะไม่ จ่ายขึ้นมาก็จริง แต่ว่าไม่สามารถที่จะจ่ายออกไปได้ ก็คือแบตเตอรี่ก็หยุดอยู่แค่นั้น ทีนี้ ถ้าเกิดเราเป็นระบบ charger charger ก็จะเริ่มทำงานใหม่ พอทำงานทำงานไปทำงานไปปุ๊บ แบตเตอรี่เริ่มมาเต็มนะครับ ตอนเช้ามาแบตเตอรี่เริ่มจะ แผงโซลาร์เซลล์เริ่มทำงาน charger เริ่มทำงาน เขาก็จะชาร์จเข้าที่แบตเตอรี่อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็จะสมมุติขึ้นมาเป็น เขาจะบวกขึ้นไปนะครับ 11 นะครับ ที่ 12.5 นะครับ คอยดูนะครับ 12.5 นี้เขาจะทำงานไหม 12 นะครับ 12 13 14 15 ครับ โอเคนะครับ ครับทำงานเรียบร้อยที่ 12.5 เมื่อกี้นะครับ ไฟที่รีเลย์ตัวนี้ก็จะกลับมาต่อเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ก็จะกลับมาต่อเหมือนเดิม ครับ จาก พอระบบชาร์จได้เต็มที่มาถึง 12.5 เขาก็จะทำงาน นะครับ นี่คือหลักการวิธีการตั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นระบบ 24 ก็ตั้งอยู่ที่ 22 โวลต์ ปุ่มนี้จะตั้งอยู่ที่ 22 นะครับ ถ้าเกิดเป็นระบบ 24 ตั้งอยู่ที่ต่ำตัดอยู่ที่ 22 หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับที่เราจะตั้ง แล้วก็ตัวมาต่ออยู่ที่ 1 นะครับ 1.5 เหมือนกันนะครับ 1.5 เหมือนกัน เพราะว่า 22 บวกกับ 1.5 ก็เป็น 23.5 โวลต์ หรือเราจะตั้งอยู่ที่ 2 ก็ได้ เป็น 24 โวลต์ ถึงจะกลับมาทำงานก็ได้นะครับ นี่แหละคือวิธีหลักการการทำงานง่ายๆของ รีเลย์พร้อมโมดูลตัดต่ำเป็นวงจรตัดต่ำง่ายๆนะครับ ที่จะต่อร่วมกับ charger นะครับผม คลิปนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆ ผู้ที่สนใจนะครับ อาจจะได้ความรู้บ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ก็ลองศึกษา ดูนะครับ ก่อนที่จะประกอบขึ้นมานะไม่ยากเกินไป ขอให้เรามีพื้นฐานบ้างนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ